ทีนี้พี่ได้รับผลที่หนึ่ง
ที่ว่าไปส่งไปบ้าน
ใช่ที่ไปส่ง
ส่ง
เราที่ไหน เออสิงหากี่โมงถึงแล้วที่ไป
ไปบ้านครับผม
ได้ครับผมไม่รับทราบเพราะว่าพ่อโทรมาบอกใช่ไหมล่ะ
กี่โมง
ขออนุญาตครับอยากทราบว่า เอ่อการโฆษณาเว็บเว็บพนันของพี่เนี่ยเอ่อเอ่อ ช่วงเดือนไหนครับเริ่มต้น
น่าจะช่วง ปลายปลายเดือนต้นต้นเดือนนะครับต้นเดือน
ต้นเดือนมกราหกหกเจ็ดนะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ เขาติดต่อมายังไงครับ
ทาง Facebook ครับ
ทักหาทาง Facebook ส่วนตัว
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ติดต่อกันยังไงครับที่ว่าจะโพสต์ทำทางไหนช่องทางไหนอะไรอย่างนี้
ครับลงทาง story ได้ไหมเขาก็ทักมาถามจะให้เป็นโพสต์คนละสองพันนะครับ
แล้วรูปแบบรูปแบบการโพสต์เนี่ยของ story เนี่ยครับ
ครับ
เขาให้มาเป็นยังไงครับ
ส่วนมากก็จะเป็นเป็นลิงก์ลิงก์ของเว็บเลยครับ
ให้เป็นลิงก์เว็บ
ครับ
แล้วตรงตัว story นี้ยังไง
ก็จะทำเป็นเขาก็จะทำเป็นวิดีโอให้ปักหมุดลงเข้าไปในลิงก์ครับ
อ๋อคือเขาทำวิดีโอมาให้แล้วเราก็มาทำลิงก์แนบเอง
ครับคลิปลง ครับผม
โพสต์เองนะ
ครับ
แล้วทีนี้เรื่องค่าตอบแทนนะครับเราได้ค่าตอบแทนยังไงเอ่ย
ค่าตอบแทนก็จะเป็นโพสต์ละสองพันนะครับ
โพสต์ละสองพันแล้วเอ่อ โพสต์กี่คำทั้งหมดกี่โพสต์ครับ
ก็ แล้วแต่เขาจะมีคนเข้าไปหรือเปล่าถ้าเขาไม่มีคนก็เขาก็จะไม่จ้างต่ออย่างนี้
แล้วระหว่าง